เราอยากรู้ว่าประสบการณ์สุดเกรียนในสมัยที่เป็นนักเรียนเนี่ยเรื่องอะไร สมัยที่ผมใส่ชุดนักเรียนเนี่ยผมจำได้ตอนเด็กๆเลยนะผมเป็นเด็กสันโดษมากผมไม่ค่อยชอบเล่นกับเพื่อน เป็นคนชอบแบบเล่นคนเดียวแล้วพอโตมานิดนึงอ่ะปอนน่าจะแบบป.5 อะไรพวกเนี้ยมันมีแบบดิจิมอน ดิจิมอนคือกล่องสี่เหลี่ยม ต้องเขย่าเพื่อให้มันเติบโตอ่ะเป็นปีศาจเติบโต
ดิจิมอนนี่คือธรรมก๊อตไหมไม่ใช่
ทามากอตก่อนทามากอตเนี่ยมันก็คือต้องเขย่าเพื่อให้มันโตแต่ดิจิมอนเนี่ยมันเล่นกับเพื่อนได้ เขย่าให้โตแล้วผสมพันธุ์กันหรือสู้กันผมมี2อันเลย
เพื่อนเล่นคนเดียว
เพื่อนเล่นคนเดียวเพื่อเอามันมาผสมพันธุ์กันสู้กันแล้วกลางวันอ่ะผมก็ใส่กระเป๋าแล้วก็เดินเขย่าอย่างเงี้ยเดินเขย่าเดินเขย่าเขย่าอย่างเงี้ย เล่นคนเดียว สมุดพกส่งไปที่บ้าน
ว่า
คุณครูเขียนเลยบอกว่าภาคภูมิเนี่ยผลการเรียนพอใช้ แต่ฝากคุณแม่ดูแลเรื่องความสะอาดด้วยเพราะว่าภาคภูมิชอบเกาสังในโรงเรียน เดินเขย่าดิจิมอน
ก็เลยติดมาตอนโตแต่ว่าไม่มีดิจิมอนแล้ว
ใช่ แล้วทำอะไร
ครับผม
เลยสืบเนื่องมาตอนที่ผมเรียนรด มันจะมีวิชาเดินป่าใช่ไหมพี่อุ่นพี่แจ๊ดที่เขาให้เดินป่าอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้คือเหมือนกับว่าช่วงนั้นน่ะผมไปเรียนที่อุดรแล้วเหมือนเพื่อนเล่นของเยอะมาก
อืม
เหมือนกับว่าของเข้าเป็นเสือเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เลยเหมือนไปถามเขาว่าแบบมีคาถาป้องกันสัตว์ร้ายไหมอะไรอย่างเงี้ย พอไปเดินรดนะพี่ เจอช้างป่าเชือกหนึ่ง
เฮ้ย
เหมือนกำลังดุร้ายเลยกำลังจะวิ่งเข้ามาหาพวกเพื่อนผมเลย
อืม
เพื่อนผมคนนี้ก็มีคาถาป้องกัน
ครับ
พุทธังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
นั่นนะ
พี่เชื่อไหม
ว่า
ช้างวิ่งเข้ามามาหยุดตรงหน้าเพื่อนผม
เป็นไง
งาเสียบทะลุปอดตายเลย มันต้องอย่างนี้
เฮ้ยเสียดายฟังมากเลยเนี่ย
เออ
ตาฟังแล้วนะ ไม่น่าคิดว่าจะพูดอะไรแบบนี้คนแบบนี้
ครับ
จริงๆไม่ใช่ซันคนเดียวนะที่เข้าป่าไปอะ
ครับ
ตอนนั้นที่พี่เล่าให้ผมฟังที่เข้าป่าไปอะ
วันนั้นไปกับเพื่อนด้วย
ครับ
ครับ
เจอเสือเนี่ยใหญ่เลยอะ
ใหญ่เลย
น่าจะเป็นเสือลายพาดลูกบิดมั้ง
ลูกน้อย
ตัวมันใหญ่กว่าไงมันใหญ่กว่าลูกบิดอันนี้แวะหน่อย
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่ได้พี่สมจิตแย่เลย
ตัวใหญ่จำได้ว่าพ่อเคยบอก
ว่า
ไอ้ถ้าเจอสัตว์เนี่ยนะ อย่าขยุบอย่ากระดุกกระดิก
ทำไม
ให้มองไว้ มองตามันไว้ มองตามไว้เพื่อนมันอยู่ข้างหน้าไง
จ้องตามันไว้
จ้องตามไว้เพื่อนมันอยู่ข้างหน้าไง เฮ้ย ไอ้ต่ออย่าเพิ่ง มองหน้าไว้ เพื่อนบอกว่าค่อยจ้อง จ้องแต่ปุ๊บเสือมันก็เดินเข้ามาแต่มันไม่ได้เดินเข้ามาแบบไม่ได้เดินเข้ามาวิ่งเข้ามานะค่อยๆเดินแบบก้าว เพื่อนผมก็ยังจ้องอยู่นะ
จ้อง
ไอ้ต่ออย่าขยับ ปุ๊บ ก็ก้าวผมก็พูดไอ้ต่อจ้องตาไว้จนมาประชิดกันอย่างเงี้ย ไอ้ต่อจ้องตาไว้จ้องตาไว้
จ้อง
จ้องตาแล้วสักพักเดียว
เสือไม่กัด
ต้อง เหลือแต่ตาเพื่อนผม
ตัว
นะครับผมอ่ะขอบคุณครับ
โอ้ พอๆกันเลยพี่พอๆกัน